หากสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่ @gamemanv3 นะครับ
สวีดัสสวัสดีวันนี้เราจะไปยิงปลากันนะจ๊ะโอเคนะไม่รีรอรอรีจากการเลยละกันนะครับเจอกันทุกวันกับเกมมันมาใหม่แล้วก็พี่พลสุรพลคนอยากรวยนะครับไอ้ยะนะแต่วันนี้นะจ้าโอ้โหมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะจ๊ะพอดีว่าเลือดมันร้อนนะ ทุนไม่ค่อยจะมีหรอกนะวันนี้เอาทุนมา750 บาทจะมายิงปลานี่ยิงเละเทะไปหมดเลยปะโถเอ้ยนะอะไรมั่งเนี่ยมีปลามีหีบมีอะไรยิงหมดนี่ตอนนี้กำลังส่องนี่อยู่เลยนะ โอ้โหเรือมันแตกยากจังเรือโอ้โหทั้งเรือทั้งหีบแตกยากจังโอ้เดี๋ยวหีบหนีบโอ้ยไม่เกี่ยวกันอย่าไปผวนโอ้โหเรือแตกยากจริงเชียวนะโอเคนะเจอกันทุกวี่ทุกวันแต่ก่อนกันนั้นอย่าโอ้ยใคร stop อะไรเฮ้ยโอ้โหบ้านข้างๆนี่ซัดไปแล้วนะแม่ของเรานี่นะมันหยุดใช่ไหมเราก็ส่องนี่เลยเรือเก่าๆกันเลยนะ Pirate of the Caribbean กันเลยโอ้โหมันแตกยากจริงเอาปลาทองก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้อะไรวะโอ้โหยิงยากยิงเย็นยิงเชียวเลยนี่มันอะไรกันนะจ๊ะตอนนี้อยู่กับค่ายยิงปลาของ joker นะครับผมนะโอ้ยไปแล้วยิงไม่แตกเลยโอ้โห ได้น้อยจริงเชียวเลยนะทุนพี่พลเอามา750 บาทประมาณนั้นนะครับ พูดไปพูดมาก็เริ่มเบื่อแล้วเอาหยุดก่อนสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ปลามันน้อยนะจ๊ะอ่ะโอเคนะแถลงการอ่ะเฮ้ยอะไรระเบิดโอ้ยแหมเคยบอกข้างๆนี่เอาจริงจังเลยเฮ้ย นะ หากใครสนใจนะจ๊ะอย่าลืมแอดมาเลยนะครับที่แอดเกมมัน V3 อย่าลืมเติม V3 ล่ะ นะถ้าเกมมันธรรมดาไม่เจอพี่พลหรอกจะบอกให้เอายิงยิงยิงไปเนี่ยปลาตัวเล็กตัวน้อยยิงไปเรื่อยๆเลยนะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นยิงยิงอย่างเดียวปะโถเอ้ยไม่มีตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆไปไหนหมดไหนเรือ Pirate of the Caribbean ไปไหนนะ Flying Dutchman ไปไหนหมดบ้าบอจริงเชียว มีตัวน้อยก็ได้น้อยแต่ยิงไปยิงมาทุนยังขาดทุนแค่ 10-20 บาทเองนะครับถือว่านี่โห 10-20 นะ พี่พลใช้กระสุนตั้ง5 บาทมันจะไม่ขาดทุนได้ไงล่ะ ยิงแป๊บเดียวตายมาแล้วนี่เลยจัดไปเลยเฮ้ยอย่าขวางทางจะยิงเรือ ยิงเรือผีสิงอันนี้ยิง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 บุ้ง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  อะไรโอ้เรือแม่เรือ Flying Dutchman หรือเปล่านะไม่ใช่เรืออีโปงนะจัดมาโอ้โหแตกแล้ว750แม่เยี่ยมยอดกันเลยนะครับกำไร1 เท่าเอาว่ะนะถือว่าใช้ได้เลยนะแม่ส่องตั้งนานโอ้ว้าวว้าวว้าวน่า mission complete ไปเลยนะเกมนี่สุดยอดเหลือเกินนะครับ
หากสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่ @gamemanv3 นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ